ทุกคนดูคลิปวิดีโอที่หนีบเพื่อนนี้สิครับเราไม่ต้องใช้มือของเราไปจับเพื่อนร้อนอีกเลยเดี๋ยวผมไปสั่งมาลองให้ทุกคนดูนะครับว่าใช้งานได้เหมือนในคลิปโฆษณาเขาไหมได้ของมาแล้วนะครับแกะซองออกมาก,ก็จะได้ที่หนีบเพวยกันความร้อนแบบนี้เลยอืม เรามาทําไข่ตุ๋นสูตรมาชัวรีวิวกันดีกว่าครับบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนวิธีทําตอกไข่ลงไปสีฟองนะครับปริมาณน้าที่ใส่เทน้ําเศษเปลือกไข่ตามจํานวนฟองที่เราใช้เลย2ครั้งนะครับโรยผักได้ตามชอบเลยรอ15นาทีก็จะได้ถ้วยร้อนๆแล้วนะครับ A later few moments later. เสร็จแล้วก็ใช้ด้ามจับของเราชีบถ้วยร้อนๆนออกมาได้เลยนะครับโห คีบได้ไม่หลุดเลยนะครับสะดวกสบายมากๆก็ไม่ต้องจับถ้วยร้ร้อนด้วยมือเปล่าแล้วแล้วโรยหอมเคียวหอมๆแบบนี้เลยสรุปแลวนะครับที่ชี่ถ้วยกันความร้อนนี้ใช้งานได้จริงไม่ต้องใช้มือปเปล่าจับถ้วยนร้อนอีกต่อไปถ้วยหนักแค่ไหนก็ไม่หลุดแต่งผมขอให้5คะแนนเลยนะครับไข่ตุ๋นออกมาอร่อยมากๆสุดยอดไปเลยอย่าลืมก่อนสั่งซื้อสินค้าทุกครั้งมาดูมาชัวรีวิวก่อนพอมาชัวเลือกแล้วดีชัวฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแน่นอนครับ